นะ
มาตรา 33 สำหรับผู้ประกันตนนะคะ
ฮะ
เมื่อวานนี้ถือว่าชัดเจนแล้วก็เป็นข่าวที่ดีมากๆ รออย่างเดียวรอเข้าครม.
ครับ
อาจจะเป็นอังคารหน้าหรืออังคารถัดไป แต่ว่าคาดการณ์ว่าการจ่ายเงินจะเกิดขึ้นประมาณเดือนมีนาคมแน่นอนนะคะ เมื่อวานคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะคะ ก็ได้ชี้แจงหลังจากไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ว่านายกเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงานผู้ประกันตนมาตรา 33 โครงการชื่อว่าเรารักกันนะคะ คือแต่ละโครงการเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเฉพาะผู้ใช้มาตรา 33 ให้ฟังเฉพาะเรื่องของโครงการเรารักกันนะคะ แต่ว่าโครงการอื่นก็จะมีชื่ออื่นของเขานะแต่สำหรับโครงการนี้สำหรับมาตรา
ครับ
33 ชื่อนี้นะคะ แต่เม็ดเงินจะเป็นเท่าไหร่ออกมาในรูปแบบไหนขอหารือรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยเบื้องต้นรูปแบบจะเหมือนกับโครงการเราชนะนะคะ คือจะเอาเงินเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็ยืนยันว่า คนในครอบครัวมาตรา 33 อันนี้ไม่ได้หมายความว่า <laughs> ไม่ได้หมายความถึงคนในครอบครัวปู่พ่อแม่ลูกนะคะ
คือเขาถือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั้งหมดเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ใช่
เลยต้องรักกันเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าได้ยันเมียยันลูกเลยเหรอ
ใช่ ไม่ได้
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ แต่ถ้าเมียมาตรา 33 อันนี้เมียก็ได้อันนี้
ก็ได้ ลูกก็มาตรา3คือเฉพาะตัว
เฉพาะตัว
เดี๋ยวจะสับสน
ไม่ได้เกี่ยวกับได้ทั้งครอบครัวนะคะนี่ก็เป็นการใช้ภาษาเฉยๆนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขสำหรับคนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น คือคุณจะต้องไม่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทค่ะ ไปเปิดสมุดบัญชีตอนนี้เลยค่ะ สมุดบัญชีออมทรัพย์ของคุณ ถ้ามีเกิน 500,000 เราเสียใจด้วย แต่ถ้าหากว่ามีเงินน้อยกว่า 500,000 ดีใจด้วยค่ะ
ครับ
นะคะ มีไหมคะ
ผมโอ้ย500,000เหรอ
โอ้แต่คุณไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 ไง
ใช่แต่ผม มีคุณสมบัติเลยเพราะว่าขาดอีก 480,000 กว่าจะครบ 500,000 เนี่ยนะ
โอ้แสดงว่าเขาเรียกเป็นอันดับต้นๆเลย
แต่ว่าไม่ได้ส่ง
ของโครงการ
เงินสมทบนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณสุชาติชมกลิ่นเลยค่ะ
ในเงื่อนไขที่วันนี้มาคุยเนี่ย คือท่านนายกก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ <coughs> ว่าทางกระทรวงแรงงาน เสนอผมก็เสนอไปนะครับว่า จริงๆแล้วถ้าจะเอาเกณฑ์ 300,000 บาทต่อปีมาจับเนี่ย บางคนอยู่ออฟฟิศเดียวกันเนี่ย บางคนได้เงินเดือน 25,000 บางคนเงินเดือน 27,000 นะแต่เรานั่งโต๊ะติดกันอีกคนนึงได้อีกคนนึงไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา เหมือนกับ ความสามัคคีในที่ทำงานเองก็จะลำบากนะฮะในส่วนนี้เราก็เลยคิดว่าจะไม่เอาเกณฑ์ในเกณฑ์ของเงินเดือนเนี่ย เช่นเงินเดือน 25,000 30,000 อะไรแล้วแต่เนี่ย คนเงินเดือนสูงค่าใช้จ่ายเขาก็สูงถูกไหมฮะเงินเดือนต่ำค่าใช้จ่ายเขาต่ำตามเราจะไม่เอาตรงนี้เสนอท่านนายกไปแล้วว่าจะไม่เอาตรงนี้มาจับผมอธิบายเหตุผลท่านนายกเห็นด้วยในเหตุผลนะครับว่าท่านนายกถึงให้คำว่าม.33 เรารักกันไงคือให้เรารักกันในครอบครัวของมาตรา33คือ จริงๆแล้วในส่วนของเงินฝาก500,000เนี่ย อาจจะต้องเอาตัวนี้มาจับ เพราะว่า เงินตรงนี้เป็นเงินที่เรากู้มาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังลำบาก ส่วนคนที่มีเงินฝาก500,000เนี่ยผมเชื่อว่าก็อยากให้ ในครอบครัวม.33 เรารักกันเนี่ยก็เห็นใจ กับเรามีแล้วอ่ะเรามี500,000แล้วเงิน ไม่กี่พันเราก็สละแล้วกันนะคือให้ครอบครัวเราเหมือนกับ อยู่ด้วยความสามัคคีอ่ะนะฮะตรงส่วนนี้เราก็ไม่อยากให้มามองว่า ตรงนั้นมีเงินฝาก500,000ขึ้นไปแล้วเป็นล้านไปแล้วทำไมมาเอาอีกแล้วก็มีปัญหากันอีก ก็เลยขอคงเหลือเกณฑ์ไว้อันเดียวคือเอาเงินฝากนะฮะ